สวัสดีค่ะมาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีเข้าสู่คลิป นี้นะคะแม่ๆค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะ สาวน้อยรถไทยนะคะอยู่ในดงหนุ่มนะคะดงหนุ่มหนุ่มพระเอกซุปตานะคะ หนุ่มพระเอกซุปตานะคะแม่ๆหนุ่มพระเอกซุปตานะคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะสุดยอดนะคะ น้องอรทัยของเรามาอยู่ในหนุ่มซุปตาหนุ่มซุปตาหล่อพระเอกซุปตาหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะแม่ๆค่ะก็จะมีพี่พายขวัญเมืองนะคะพี่พายหนุ่มเสกพี่พายทองคำแล้วก็น้องดาวนะคะน้องดาว จะเป็นหนุ่มซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> สุดยอดนะคะแม่ๆค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะ <laughs> น้องอรทัยบอกว่าเลือกได้เลือกได้นะคะเลือกได้ <laughs> สวยเลือกได้นะคะสวยเลือกได้ว้าวนะคะ โอ้โหเจอหนุ่มซุปตาเข้าแล้วนะคะพระเอกซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่พายขวัญเมืองพี่พายหนุ่มเสกนะคะแล้วก็ พายทองคำแล้วก็ซุปตาน้องดาวเนาะแม่ๆค่ะซุปตาน้องดาวนะคะสุดยอดนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะคะ อะไรจะขนาดนั้นเนาะนี่นะคะ <laughs> รอๆกันทั้งนั้นนะคะ นี่ มีจุ๊บมีจุ๊บกันด้วย <laughs> มีจุ๊บกันด้วยนะคะมีจุ๊บกันด้วย <laughs> มีจุ๊บกันด้วยนะคะ มีจุ๊บกันด้วยนะคะแม่ๆ งานนี้เลิศนะคะงานนี้เลิศน้องอรทัย น้องอรทัยมางานนี้เลิศมากๆเลยนะคะเลิศมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ เอา นะคะเซลฟี่เซลฟี่ใหญ่เลยนะคะเซลฟี่ใหญ่เลยนะคะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นน้องอรทัยอะไรจะขนาดนั้นลูกดูนะคะแม่ๆ <laughs> สุดยอดนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ เอ้ยเป็นงานด้วย <laughs> เป็นงานด้วยนะคะแม่ๆเป็นงานด้วยนะคะ โอ้โหเป็นงานสุดๆเลยนะคะ <laughs> เป็นงานสุดๆเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เป็นงานสุดๆเลยนะคะ <laughs> เป็นงานสุดๆนะคะ นี่สวยเลือกได้นะ แล้วมาทางนี้ก็จะเป็นกลุ่มน้องบัวนะคะน้องบัวบานน้องชื่นใจน้องนาโนแล้วก็น้องอุ้มบุญแล้วก็น้องปีใหม่นะคะฝั่งนี้นะคะ มาวันนี้จะมาด้วยกันนะคะทั้งหมด10เชือกนะคะ10เชือกนะคะแม่ๆ10เชือกจ้าโอ้โห ดูไปหอมแก้มน้องด้วย <laughs> ไปหอมแก้มน้องด้วยนะคะนั่น <laughs> มีหอมแก้มน้องดาวด้วย หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ก็ไม่เว้นเลยนะลูก หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ก็ไม่มีเว้นเลยนะคะไปเลยนะคะ <laughs> หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่นี้ไม่เลือกเลยนะคะ <laughs> ไม่มีเลือกเลยนะคะน้องอรทัยไม่มีเลือกเลย ได้หมด น้องไทยว่าได้หมดจ้าแม่แม่จ๋าได้หมดนะคะได้หมด <laughs> ใช่ไหมลูกได้หมดได้หมด <laughs> ได้หมดนะคะได้หมด <laughs> ได้หมดนะคะได้หมด <laughs> ได้หมดนะคะได้หมด <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเนาะแม่แม่ค่ะอะไรจะขนาดนั้น <laughs> ได้หมดนะคะได้หมด <laughs> เอาหนูจะเดินตามหนุ่มไปนะคะ เดินตามหนุ่มไปนะคะเดินตามหนุ่มไป <laughs> เดินตามหนุ่มนะคะเดินตามหนุ่มไป โอ้โหนะ สุดยอดสุดยอดนะคะแม่แม่สุดยอดสุดยอดนะคะ <laughs> มีเดินตามหนุ่มนี่ อยู่กับหนุ่ม อยู่กับพี่ขวัญเมืองแล้วก็พ่อพายหนุ่มเสกอยู่กับพ่อพายหนุ่มเสกกับลูกโอ้โห กระชันชิดกระชันชิด <laughs> กระชันชิดนี่ มีหอมแก้มหอมแก้มพ่อพายด้วยหอมแก้มพ่อพายหนุ่มเสกด้วยนะคะ <laughs> หอมแก้มพ่อพายหนุ่มเสกด้วยนี่จุ๊บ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 ว้าวนะคะมีจุ๊บจุ๊บด้วยนะคะมีจุ๊บจุ๊บด้วย <laughs> มีจุ๊บจุ๊บด้วยนะคะ <laughs> มีจุ๊บจุ๊บด้วยนะคะแม่แม่ไม่ธรรมดานะคะน้องอรทัยสวยเลือกได้จริงๆนะคะแม่แม่สวยเลือกได้จริงๆนะคะงานนี้ สวยเลือกได้จริงๆนะคะสวยเลือกได้จริงๆนะคะ <laughs> สวยเลือกได้นะคะแม่แม่สวยเลือกได้นะคะ สวยเลือกได้นะคะแม่แม่สวยเลือกได้นะคะสุดยอดเลยนะสุดยอด สวยเลือกได้จ้าแม่แม่จ๋าสวยเลือกได้นะคะ <laughs> โอ้ดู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 ช่างทำช่างทำเนาะลูก ช่างทำจริงๆเลยนะคะ <laughs> ช่างทำมากๆเลยนะคะ ช่างทำเนาะคนสวยช่างทำนะลูก <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอเนาะแม่ๆค่ะรอท่านคณะผู้ใหญ่เข้ามาที่ลานแสดงนะคะน้องช้างของเราก็จะยืนรอนะคะยืนรอท่านคณะผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้ามานะคะ เยี่ยมเยียนเนาะน้องช้างของเราที่มานะคะ ร่วมนะคะ กิจกรรมทางโครงการนะคะแม่ๆค่ะทั้ง10เชือกนะคะก็จะแวะมาถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็มาทักทายนะคะน้องช้างของเราทั้ง10เชือกนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะตอนนี้เด็กๆก็ยืนรอนะคะตามอัธยาศัยกันไปก่อนนะคะ ยืนรอตามอัธยาศัยกันไปก่อนนะคะแม่ๆค่ะ ก็ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเข้ามาเป็นกำลังใจมากดไลค์กดแชร์นะคะในคลิปนี้นะคะ ให้กับทางช่องอรทัยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจเนาะของครอบครัวเรานะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะกำลังใจนะคะทำคลิปทำไลฟ์ต่อๆไปนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เข้ามารับชมต่อๆไปนะคะ รัตนาสวัสดียังไง
สวัสดีแล้วจ้า
อ๋อ <laughs> นึกว่าน้องเชียร์ไม่รู้ไง <laughs> ดูนะคะแม่ๆดูนะ <laughs> ใช่นะ นี่นะ <laughs> หนุ่มบอกว่าไม่ออกข้างพ่อพายหนุ่มสีกเลยนะคะแม่ๆไม่ออกข้างพ่อพายหนุ่มสีกเลยนะคะ <laughs> สุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยจ้านะคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวรอเนาะแม่ๆค่ะยังรอนะคะน้องช้างยังรอท่านคณะผู้ใหญ่ยังไม่เข้ามานะคะยังไม่เข้ามา น้องอะไรไม่รู้น้องพี่น้องก็ได้พูดไปพี่น้องแม่น้องก็ได้ <laughs>
เราเชื่อยังไม่เข้ามา
นี่นะคะ นี่นะคะแม่แม่ <laughs> ล็อกดีๆก่อนนั่นโอ้ยเนาะเอาแล้ว <laughs> มีตังน้องอุ้มบุญนะคะน้องอุ้มบุญกับน้องมีตังนะคะชุดน้องมีตังหลุดนะชุดน้องมีตังหลุดนะคะหลุด <laughs> ต้องใส่ไหม <laughs> ล็อกเข็มขัดให้แน่นๆเด้อนะ <laughs> ล็อกเข็มขัดแน่นๆเด้อจ้านี่
นี่กับน้องมีตังนะคะ
<laughs> นี่นะคะ <laughs> สุดยอดนะคะแม่ๆ <laughs> แต่ละเชือกนะคะมีแต่ละเชือกหล่อสวยกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะคะแม่ๆจัดหนักจัดเต็มมาเลยโอ้โอ้น้องดาวทำอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องดาวสเต็ปรอแล้วเฮ้ยน้องดาวสเต็ปรอแล้ว <laughs> น้องดาวสเต็ปรอแล้ว <laughs> โอ้โห น้องดาวสเต็ปรอเลยเหรอลูกเอ้ย น้องดาวว่ารอนานแล้วครับผม รอนานแล้วครับผมขอสเต็ปสักหน่อย <laughs> ขอวอร์มสเต็ปสักหน่อยนะคะ ผมรอนานแล้วครับผมขอสเต็ปรอสักหน่อยเหมือนกัน <laughs> ยืนนานยืนงานเมื่อยขา เมื่อยขาต้องบริหารขาหน่อยนะ น้องดาวบอกนะต้องยืนนานรอนานนะคะโอเคเนาะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับทางช่องอไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังแรงใจนะคะของครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบเจอกันอีกทีนะคะในคลิปต่อไปเนาะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ